โครงการบ้านอุ่นใจ เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นวาระแห่งชาติ ตามแผนปฏิบัติงานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน ปี 2556 โดยจัดโครงการชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน ด้วยการเปิดศูนย์ประสานงาน 24 ชั่วโมง กลางชุมชน 12 แห่งย่านคลองเตย เปิดโอกาสให้ชาวชุมชนแจ้งเบาะแส ดึงกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการบำบัด เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเป็นเอกภาพ
การดำเนินการตามโครงการชุมชนอุ่นใจขณะนี้ ได้ขยายการปฏิบัติไปในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ และมีผลการปฏิบัติเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะการดูแลเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญของประเทศ และเป็นความหวังของประเทศของเราในการที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน